พี่อิ่มพาขึ้นมานั่งรถรางพีคแทรมนะ
Bye
ขึ้นมาดูจุดชมวิวที่สูงที่สุดของฮ่องกงนะคะ
bye ไปเร็ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่
ฮ่องกง
แล้วเดี๋ยวนะคะ เราก็จะไปเที่ยวกันที่พีคแทรมที่เป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดในฮ่องกงเลย ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีจิมซาจุยนะคะ อยู่ตรงทางออก D1 นะป้าพาไปดูว่าจะเดินทางยังไง ตามไปดูกันเลยค่ะ
ไป D1
ค่ะแล้วก็สำหรับการเดินทางในฮ่องกงนะคะ เราก็จะใช้บัตร Octopus นะคะ ในการเดินทางทั้งรถไฟแล้วก็รถบัสเลย ซึ่งถ้าใครเดินทางกับเด็กๆนะคะ ก็ให้ซื้อบัตร Octopus นะคะสำหรับเด็กๆด้วยนะ จะเป็นบัตรสีฟ้าๆแบบอิ่มนี้นะคะ ค่าเดินทางก็จะเป็นราคาสำหรับเด็กค่ะ
เดี๋ยวป้าจะพาไปนี่ เราจะไปที่สถานีนะครับแอมิลอตี้ จากจิมซาจุยแค่หนึ่งสถานีเอง แล้วก็เราไปสายที่มุ่งหน้าไปที่เซ็นทรัลครับ ชื่อสายว่าเชียนว่าลาย
ไปสายเซ็นทรัลสายสีแดงนะ
แค่หนึ่งสถานีเอง
ใช่ โอเค
เดี๋ยวเราไปรอรถไฟกัน
ออกทางออกไหนคะ
ออกทางออก B นะครับ
B
ทางออก B boy
โอเค ถึงแล้วนะคะ สถานีแอดมิลอตี้ทางออก
ทางออก
B ไปเลย
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะออกทางออก B เพื่ออะไรเพื่อเราจะไป ขึ้นรถบัสตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งรถบัส ไปตามเส้นนี้เลย ไปขึ้นรถรางนี้ครับ
โอเคไป ถึงทางออกแล้วนะคะ พอออกทางออก B มานะคะ ให้เราเลี้ยวไปทางด้านขวามือนะคะ มาตามโค้งนี้เลยนะ ก็จะเป็นป้ายขึ้นรถบัสนะคะ นี่ เลี้ยวขวาออกมานะ ป้ากับพี่อิ่มไปรออยู่ที่ป้ายรถแล้ว เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถบัสนะคะ สาย 12A นะ ป้ายรถบัสก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะมีเขียนว่าไปสายอะไรบ้าง นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสาย 12A นะ รออีก 9 นาทีค่ะ มีบอกละเอียดเลย แล้วนะคะป้าย 12A นะ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีการเดินทางที่เร็วจากจิมซาจุยเนาะ แล้วก็เดินไป Peak Tram น้อยที่สุดเลยหนีมาได้ รถบัสมาแล้วนะคะสำหรับวิธีการขึ้นรถบัสที่ฮ่องกงนะคะ เราจะขึ้นที่ประตูด้านหน้านะคะ ตรงคนขับนะคะ แตะบัตร Octopus นะคะ แล้วก็ส่วนตอนลงเนี่ยเราก็จะลงที่ประตูกลางเท่านั้นค่ะ ไปหนึ่งสถานีนะคะไปฮ่องกงพาร์ค ถึงแล้วนะคะ นี่ป้ายเดียวสถานีฮ่องกงพาร์ค แล้วเดินอีกกี่เมตรคะพ่อ
200 เมตร
เดินอีกแค่ 200 เมตรก็จะถึงแล้วทางเข้า The Peak Tram นี่นะคะป้าย รถบัสฮ่องกงพาร์ค
นี่เจอแล้ว
Peak Tram Station ที่แล้วเราลงจากรถมานะ ก็เลาะตามบันไดนี้ขึ้นมาได้เลยนะคะ มีป้ายบอกตลอดทางเลย
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวค่อยไป
แล้วก็จะมาถึงทางเข้า The Peak Tram ค่ะ อันนี้เราซื้อบัตรมาจาก Klook แล้วนะคะ เขาก็จะมีช่องให้เดินเข้านะ ดู คนเยอะมากวันนี้ ตอนนี้เรามาสายนะ มา 11:30 แล้วอะ รถรางรุ่นเก่า ที่เห็นเยอะๆข้างหน้านี่เป็นแถวซื้อตั๋วนะ แต่อันนี้เรามีตั๋วเราก็มาช่องเนี้ยก็ ประหยัดเวลาไปครึ่งหนึ่งเลยเนาะ
ไป เอ็มมาแล้วเอ็ม
โอ้ สวยไหมอิม ไปเดินไปเดินไปเจอสัตว์ไหม อุ้ยตัวอะไรอ่ะ มองขึ้นไปด้านบน ว้าว มีนกบินด้วยอ่ะ
เมื่อกี้มีงูโผล่มาตัวหนึ่ง
งูเหรอ ฟ้าเห็นงู
ดู
อุ้ย dragonfly
มันโผล่มาตรง ไป
ไป go go เขาเรียกแล้ว
นี่จับมือฟ้าไว้
ใครจะมาก็แนะนำให้ซื้อตั๋วมาก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ ก็จะประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยนะ อย่างวันนี้คนเยอะมากๆ แต่ก็รู้สึกว่ารอไม่นานเท่าไหร่นะคะ ก็ได้ขึ้นแล้วค่ะ รถรางมาแล้วนี่ ตอนขึ้นเขาบอกให้เลือกนั่งขึ้นทางด้านขวานะ จะเห็นเป็น Peak Tram Evolution ก็คือจะเห็นตึกเอียงๆ แล้วนี่พี่อิ่มพาขึ้นมานั่งรถรางพีคแทรมนะ ขึ้นมาดูจุดชมวิวที่สูงที่สุดของฮ่องกงนะคะ
บาย ไปเร็ว
เดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในว่าจะเป็นยังไง นี่พอเข้ามาก็จะมีที่ขายของฝากนะ
ซื้อของฝากไหมครับลูก
พวงกุญแจ magnet มีหมด
อ๋อถาดใส่
This only feel like ไหนดูซิว่าปลาได้อะไร มีไหนสวยๆไหมคะ เฮ้ยน่ารักอันนั้นสวย เอาไปใช้เองด้วย เปิดขวดก็ได้เป็นพวงกุญแจก็ได้ ปาก็เลือกของฝาก นี่มัน magnet เป็นอะไรสวยเลย
เสียดายมากเลยหลังจากที่ช้อปปิ้งเสร็จนะคะ อัดคลิปแล้วก็เสียงในช่วงนี้หายไปหมดเลย ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปที่ Sky Terrace นะคะ อันนี้แม่ซื้อตั๋วที่เพิ่ม Sky Terrace ขึ้นมาด้วย ก็คือจะขึ้นไปดูบนชั้นดาดฟ้าของตึกที่อยู่บน The Peak อีกทีนึงนะ แต่ว่าช้อปปิ้งนานไปหน่อยค่ะ จากเมื่อกี้ที่เราขึ้นรถรางมาเห็นว่าอากาศแจ่มใสนะคะ เห็นวิวสวยๆบนรถรางนะคะ แล้วเราก็เดินช้อปปิ้งอยู่ในตึกไม่รู้เรื่องอะไร แต่พอขึ้น Sky Terrace ออกมาเห็นข้างนอกก็คือช็อกเลยค่ะ พายุเข้านะคะ นี่ฝนตก ข้างบนนี้ก็คือสูงมากๆ ก็คือถ้าฝนตกก็คือจะไม่เห็นอะไรเลยค่ะ จะมีแต่เมฆทั้งนั้นเลย ขึ้นมาก็คืองง แล้วอากาศก็หนาวมาก ถ้าเกิดมีเสียงในคลิปนะคะ ลมจะแบบแรงมาก แล้วนี่ก็เจอเจ้าหน้าที่นะคะ เขา present ว่าถ้าเกิดเราถ่ายรูปเขาสามารถปรับให้เห็น background ข้างหลังอะค่ะ เป็นวิวเมืองแบบที่สภาพอากาศปกติได้ ป๊าก็กำลังดูคิดอยู่ แต่ว่าหน้าตาก็สิ้นหวังมาก <laughs> แล้วป๊าก็ตัดสินใจว่าไม่เอาดีกว่า อยากได้รูป real ๆนะคะ แล้วรูป real ๆที่ป๊าถ่ายได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ไปถึงที่ไม่เห็นวิวได้ถ่ายกับ background ก็ยังดีค่ะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกหนึ่งรูปค่ะ มันก็เป็นธรรมชาติของฮ่องกงนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงฉับพลันนะคะ แทบจะทุกวันเลยเนาะ อย่างวันนี้พายุเข้าฝนตกนะคะ อากาศหนาวมาก วันรุ่งขึ้นเนี่ยก็แดดออก แล้วก็อากาศสบาย แทบจะไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวเลยนะคะ ยังไงถ้าเกิดใครจะไปก็เช็คพยากรณ์อากาศกันให้ดีๆนะคะ นี่สองพ่อลูก ที่อิ่มจับหมวกอยู่นี่ก็คือลมแรงมากๆนะคะ ถ้าไม่จับไว้ก็หมวกปลิวอะค่ะ ยืนยังแทบจะไม่อยู่เลยนะคะพวกเราก็อดเห็นวิวสวยๆบนนี้เลยนะคะ แต่ก็ยังดีนะคะที่ยังได้รีวิววิธีการเดินทางมา The Peak ให้กับทุกคน ยังไงก็ลองดูเส้นทางที่ป๊าแนะนำนะคะ ป๊าบอกว่าวิธีนี้เดินใกล้สุดแล้ว ขึ้นรถไฟต่อรถเมล์แล้วก็เดินต่อมาเพียงแค่ 200 เมตรเองค่ะ และถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องอิ่มด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสได้มาก็ฝากถ่ายรูปเห็นวิวสวยๆไปเผื่อพวกเรากันด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย